สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยทรงหรู VIP น่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาสภาพสุดคุ้มแน่นอนสำหรับคนที่ชอบ และกำลังตามหา NISSAN Cefilo a33 สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันหนึ่ง ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ Auto นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ขับได้โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ กับราคาที่เปิดมานะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้ชมดูได้เช็คดูได้เลยนะครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อไปครับ แจ้งว่าจากช่อง A รถมือสองนะครับ จาก YouTube A รถมือสอง บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ โดยรวมสวยสภาพนี้นะครับ กว้างนั่งสบาย เงียบหรูดูดีมีระดับกับราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนออกมาใหม่ๆนู่นเป็นล้านเลยนะครับ ตอนนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลัง โดยรวมสวยนะครับ ไปลองขับดูได้ ขอคลิปขอวิดีโอคอลได้เลยครับ ใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จะส่งให้ได้ครับ นี่เลยครับ สภาพนี้นะครับ น้องผมเปิดอู่นะครับ ฉะนั้นรถที่เขาทำหรือนำมาขายเนี่ยเขาเช็คหมดครับ เพราะเขาเปิดอู่เองนะครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ คันนี้ระบบเก็บงานมาเรียบร้อย เช็คมาทั้งคัน เช็คมาทุกระบบแล้ว ที่เหลือสมาชิกชอบพิจารณาตัดสินใจนะครับ สภาพดีราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครชอบรีบโทรนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอด ไปลองขับเลยก็ได้นะครับ โดยรวมสวยครบจบกับทรงหรู VIP สไตล์จะออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับ ก็แอบซิ่งนะครับ VIP แอบซิ่งประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับ โทรเจรจาแจ้งจาก A รถมือสอง YouTube นะครับ รับรองว่าจัดส่งได้ทุกพื้นที่ การันตีได้รถถึงบ้านแน่นอนครับ